โอ้โหวันนี้มาเจอไม้แปลกอีกชนิดหนึ่งฮะนะ เป็นไม้ตระกูลอวบน้ำนะที่ชื่อว่า Lithops นะ หรือเขาจะเรียกว่า ก้อนหินมีชีวิต ก็คือมีลักษณะเหมือนก้อนหินฮะนะ เดี๋ยวเราต้อง สอบถามผู้รู้หน่อยนะว่า ไม้ชนิดนี้เขาเลี้ยงกันยังไงนะ กำลังเป็นที่นิยมฮะมาแรงกันฮะยี่ห้อนี้ชนิดนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้มาที่ตลาดนัดเราอีกแล้วครับสวัสดีครับน้องอุ๋มครับผมวันนี้มา ไม้ก็เหมือนเดิมแต่ว่าเรามาเจอไม้สะดุดตาอยู่ตัวหนึ่งนะ นี่คือ ที่เรียกว่าอะไรนะ
Lithops ค่ะ
Lithops นะหรือว่า ก้อนหินมีชีวิตเนาะ
ค่ะ
นี่ เป็นไงฮะช่วงนี้เป็นราคาเป็นไง
ราคาจะเบาลงแล้วค่ะตัวนี้เนาะ
อยู่
ตัวนี้ถ้าเป็นต้นนี้ก็อยู่กระถางละ100ค่ะ
เท่าไหร่ กระถางละ100
ใช่ค่ะแต่สีเขียวค่อนข้างหายากหน่อยตัวนี้จะ200ค่ะตัวนี้ 150ใช่ค่ะ
ฮะ อืม สีเขียว200 อ่ะลองถือแล้วก็ present หน่อยสิว่ามันเป็นยังไงตัวนี้
อ๋อโอเคก็คือ ตัว Lithops เนาะ
อืม
Lithops ก้อนหินมีชีวิตตัวเนี้ยค่ะมันเวลาเราเลี้ยงอะค่ะเราขอแสงยามเช้าคือเต็มที่ไม่เกิน10 โมงนะคะแสงที่ส่องผ่านมากระทบเนาะและแต่ตัวนี้ต้องพรางแสงอยู่ดีค่ะเขาไม่เราไม่เลี้ยงเหมือนแคคตัสนะคะที่แดดจัดแล้วเวลาการให้น้ำของเขาก็คือเราจะให้น้ำแบบ
อืม อืม อืม
อาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันเรามีวิธีดูในการให้น้ำค่ะอันนี้คือการผลัดใบของเขา
ดูยังไงฮะ อืม
พอ Lithops ผลัดใบเนี่ยเขาจะมีน้ำในตัวเนี้ยเขาจะไปเลี้ยงเนี่ยน้ำเนี่ยจะไปเลี้ยงที่ต้นเขาเราก็เลยจะไม่ให้น้ำงดให้น้ำเขา
อืม อ๋อ ก็คือช่วงผลัดใบเราจะไม่ให้น้ำเลย
ใช่แต่ถามว่าให้ได้ไหมให้ได้แต่นิดนึง
อืม อ๋อ
พอให้ดินพอมีความชื้น นิดๆแต่ไม่ต้องให้เยอะ
อืม
นี่คือวิธีของเขาคือไม่จำเป็นว่าโอ้โห10 วัน7 วันทั้งต้องรีบให้น้ำไม่ใช่ค่ะ
อืม
Lithops จะเป็นอย่างนี้แต่ที่สำคัญอย่าไปแดดจัด
อืม
อย่าไปแสงจัดขอเป็นแสงรำไรในตอนเช้าก็พอของเขาได้แค่นี้ก็พอค่ะแต่ถ้าใครมีไฟเลี้ยงหรืออะไรอันนั้นได้อยู่ไม่เป็นไร
อืม โอเค ใช้ไฟเลี้ยงได้
ใช้ไฟเลี้ยงแต่ว่าไฟต้องไม่ลงมากระทบจนร้อนเกินไปต้องมีการเหมือนกันนะคะเหมือนกันมันก็เหมือนถ้าเลี้ยงไฟก็คือเหมือนแดดทำตามธรรมชาติเราเหมือนกันเราก็ต้องระวังเรื่องความร้อนของไฟอีกเหมือนกัน
อืม มาใช่มัน อืม และดินล่ะ
ดินปลูก Lithops จะเป็นตัวนี้ค่ะเดี๋ยวพอดีอุ่มเอามาพอดี
อ่า อ่า
จะเป็นตัวนี้
อืม
ตัวเนี้ยจะเป็น peat moss ที่แบบหยาบ แล้วก็หินภูเขาไฟ perlite vermiculite
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะมีถ่านเข้าไปอีก
อืม
ในการผสมเข้าไปอีก ก็จะเป็นดินสูตรของเขาอีกทีหนึ่งคือโป่ง
อืมอืม อืม
เน้นโป่งเข้าไว้ แต่ว่ายังมีคงความมี peat moss อยู่ในการเก็บความชื้นไว้อยู่
อืม
มี vermiculite ในการเป็นแร่ธาตุ แต่ที่สำคัญเขาไม่ชอบปุ๋ยเม็ดนะ
อืม
เพราะเขาไม่ต้องการสารอาหารตัวนั้นเยอะ ขอเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เขาก็พอ
อืม อ๋อใช้มูลไส้เดือน
แค่ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งมาดูอีกตัวหนึ่งการผลัดใบของเขา
อืม อืม
อันนี้เขาเรียกเป็น Lithops ที่เรียกว่ากระดุม
อ๋อกระดูก
ตัวนี้จะเป็นกระดุมใช่ไหมคะ
อ๋อมันแย้มแย้มออกมาแล้ว
เป็นแย้มๆอย่างนี้นี่คือเริ่มผลัดใบเห็นไหมคะย่นไหมคะ
อืม ออกเดี๋ยว ข้างๆอ่ะข้างๆเริ่มย่นละเริ่มย่นละ
ข้างๆจะย่น ก็คือใบที่เขาเริ่มผลัด
อืม
แล้วเวลาเขาผลัดออกมาเสร็จเขาเป็นยังไงหน้าตาเขาเปลี่ยนไหมนี่คือต้นที่มาจากกอเดียวกัน
อืม
นี่คือผลัดแล้ว
อ๋อผัดแล้วจะเป็นแบบนี้
ผลัดแล้วจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วพอมาดูว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่ควรจะให้น้ำเขาดูยังไงในการให้น้ำ
อืม อืม
ดูความย่นค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อถ้าเกิดว่าด้านล่างมันย่น
อือฮึค่ะ พอมันเริ่มย่นอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาขาดน้ำ
เขาเริ่มขาดน้ำแล้ว นั่นแหละให้น้ำจนชุ่มได้เลย
อืม อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเต่งขึ้นมาเอง
อ๋ออ๋อ อืมอืมอืม
นั่นก็ปล่อยไว้นี่คือวิธีเลี้ยง Lithops นะคะ
แล้วพวกแมลงพวกไอ้โรคเป็นไงบ้าง
เพี้ยค่ะจะมีเพี้ยแล้วก็พวกรากเน่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของไม้อวบน้ำ
อืม อ่าอ่าไม้ตระกูลนี้
อยู่ที่ดินถ้าดินเราโป่งแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่1 ปีเนี่ยควรจะเปลี่ยนถ่ายดินให้เขาดีกว่าเพราะเขาอยู่ในกระถาง
อืม
สารอาหารก็เริ่มไม่ดีแล้วอย่างนี้คือวิธีที่เหมือนการดูแลไม้อวบน้ำปกติเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนมานิดนึงในการให้น้ำอย่าไปกลัวว่าเขาจะอดน้ำอย่าไปกลัวว่าเขาไม่ได้น้ำแล้วเขาจะตายแต่ถ้าเขาไม่ได้น้ำแต่คุณไปเอาเขาตากแสงแดดที่จัดอันนั้นเขาตายแน่ๆ
อืม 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 ตายแน่เพราะ
เขาละลายแน่นอนเขานึ่งแน่นอนค่ะ
อืม คายน้ำทิ้งแล้วก็เน่า
ใช่แสงเต็มที่จริงๆอ่ะให้แค่9 โมงก็พอเพราะ9 โมงถ้าบางคนไม่ได้พรางแสลงก็คือร้อนแล้ว
อืม อืม
มุมที่ไม่ร้อนและไม่อบ
อืม
ถึงจะมีแบบนี้แต่นิ่งไม่มีลมเลยนั่นก็ไม่ดีกับเขา
ต้อง คือต้องลมโกรกว่างั้นเถอะอืม
ถูกค่ะอากาศถ่ายเทได้ดีและที่สำคัญวัสดุที่ปลูกสังเกตไหมคะอุ่มจะใช้เป็นดินเผา
อืม
กระถางดินเผาเพื่อระบายอากาศเพราะมันมีความเย็น
กระถาง อืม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 ใช่ใช่
ยังไงดินเหมือนอากาศร้อนยังไงแต่เขาก็ยังเย็น
ก็คือเขามีน้ำอยู่ในตัวเขาอุ้มน้ำไว้นะก็จะเย็น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเป็นกระถางที่เป็นพลาสติกมันจะร้อนมากระทบทันทีเลย
แบบนั้นเลย พลาสติก เวลาพลาสติกก็คือพลาสติกก็คือบางคนคุมความชื้นไม่เป็นดูไม่เป็นปุ๊บ
รากเน่า อืม
อากาศหมุนเวียนได้แค่อย่างนี้
อืม
แต่ว่ากระถางดินเผาอากาศระบายออกได้
อ
ต้องไม่เคืลือบนะคะ
ม อืมอืมอืม
ถ้าเคลือบเซรามิกก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
เซรามิกยิ่งหนักค่ะถ้าคนปลูกเลี้ยงเซรามิกต้องระวังอีกทีนึงต้องมีรูระบายอากาศเนาะ
อืม อ่าเนี่ยแหละใครสนใจก็
ประมาณนี้
ติดต่อได้นะ Aum Haworthia มีเยอะไหมที่บ้าน
มีเยอะแต่ยังไม่ปล่อยออกเป็นแค่นี้ค่ะ
ยังไม่ปล่อย ส่วนใครสนใจอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะสอบถามก็ทักได้ที่
ปล่อยเป็นช่วง IG Aum Haworthia การ์เด้นค่ะ
IG Aum Haworthia การ์เด้นนะ
เพจก็ได้ค่ะ
เพจก็มีเนาะ
มี
ก็ทักไปนะ
ค่ะค่ะ
ก็สั่งออนไลน์ก็มีใช่ไหม
มีค่ะ
มีหลากหลายฮะมีเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ
ให้ดูว่าไม่ธรรมดาฮะเนี่ยตระกูล ไม้อวบน้ำทั้งหลายเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้กุหลาบหินต่างๆหรือว่าตระกูลฮาวเทียนี่แหละนะหรือว่าแคคตัส
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามะพร้าวทะเลทรายสวยๆเนี่ยก็มีนะ
<chuckles>
หรือแม้กระทั่งดินกระถางมีหมดฮะร้านนี้นะใครสนใจก็ทักได้นะฮะอ่ะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณอุ๋มมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่เล็กขอบคุณค่ะ